ธรรมชาติทั้งหมดถูกมัดด้วยด้าย ที่มองไม่เห็นของกาลเวลาและมันมีผลกระทบ ถ้าท่านนั้น มีกรรมดีแล้วก็ เวลาจะช่วยหนุนส่งท่าน ในชีวิต ของท่านทุกๆชาติไป ไม่ว่าจะชาติไหน มันจะส่งให้ท่านถึงขั้นพุทธะ แต่ว่ากลับกัน หากท่านทำแต่กรรมชั่ว มันก็จะผูกมัดท่าน ไปอีกหลายชาติหลายภพ มันจะลากท่านไปเรื่อยๆหากท่านสงบนิ่ง ท่านสงบนิ่ง เหมือนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ หากสงบนิ่ง ท่านจะพบจุดศูนย์กลางในตัวของท่านเอง ไม่รู้สึกว่าทุกข์ หรือสุข มันจะทำลายบ่วงกรรมทั้งหมดที่ท่านมีมา